สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้พบกับคุณครูหน่อยนะคะ ในห้องเรียนวิชาสังคมนะคะ และวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องอุปสงค์และอุปทานค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะ ข้อที่หนึ่ง นักเรียนสามารถบอกความหมายและกฎของอุปสงค์ได้ ข้อที่สอง นักเรียนสามารถบอกความหมายและกฎของอุปทานได้ค่ะ ค่ะนักเรียนเรามารู้จักความหมายของอุปสงค์และอุปทานกันเถอะค่ะ อุปสงค์คือความต้องการซื้อหรือเส้นของความต้องการซื้อนะคะ แต่อุปทานคือความต้องการขายหรือเส้นความต้องการที่จะขายสินค้าและบริการนะคะ กฎของอุปสงค์ค่ะ กฎของอุปสงค์ หากกำหนดปัจจัยอื่นๆคงที่ อุปสงค์หรือปริมาณความต้องการซื้อสินค้าและบริการจะลดลงเมื่อราคาสินค้าสูงขึ้น และอุปสงค์หรือความต้องการซื้อสินค้าจะเพิ่มขึ้นเมื่อราคาสินค้าถูกลง นักเรียนเข้าใจไหมคะ สรุปแล้ว อุปสงค์เป็นเส้นของความต้องการซื้อใช่ไหมคะ กฎของอุปสงค์จึงมีอยู่ว่า หากราคาสินค้าและบริการมีราคาที่ถูก ความต้องการซื้อหรือปริมาณที่ซื้อจะมีมาก หากราคาสินค้าและบริการแพง ความต้องการซื้อก็จะลดลงหรือว่ามีน้อยลงนั่นเองค่ะ ค่ะนักเรียนคะ ต่อไปเป็นกราฟอุปสงค์นะคะ ชื่อกราฟนะคะ กราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณความต้องการซื้อขนมเค้กและราคา นักเรียนเคยเรียนวิชาคณิตศาสตร์มาแล้วใช่ไหมคะ เรื่องการเขียนกราฟต่างๆนะคะ โดยแนวตั้งนี้จะเป็นราคาของขนมเค้กซึ่งมีหน่วยเป็นบาทนะคะ ต่อชิ้นนะคะ ส่วนกราฟแนวนอนนะคะ ที่นักเรียนเห็นอยู่ก็จะเป็นปริมาณของขนมเค้กนะคะ ส่วน A B C D และ E นะคะ เป็นชื่อของผู้ซื้อสินค้านะคะ สมมุติว่ามี ห้า คนชื่อใน A ใน B ใน C ใน D และ นาย E นะคะ สมมุติมีอยู่ ห้า คนดังต่อไปนี้นะคะ คราวนี้นักเรียนมาดูกราฟแนวตั้งกันก่อนนะคะ มีระดับราคาตั้งแต่ ห้า บาท สิบ บาท สิบห้า บาท ยี่สิบ บาท และ ยี่สิบห้า บาท อันนี้คือราคาของขนมเค้กนะคะ ต่อ หนึ่ง ชิ้นนะคะ กราฟนี้อธิบายได้ว่านักเรียนต้องตั้งใจเรียนนะคะ เดี๋ยวฟังไม่รู้เรื่องนะคะ กราฟนี้อธิบายได้ว่า หากเค้กราคาชิ้นละ ห้า บาท นาย E จะซื้อเค้ก ห้า ชิ้น นะคะ ถ้าเค้กราคาสิบบาท นายดีเนี่ยจะซื้อเค้กสี่ชิ้นนะคะ ต่อไปนะคะ หากเค้กราคาสิบห้าบาท นายซีจะซื้อเค้กสามชิ้นนะคะ หากเค้กราคายี่สิบบาท นายบีจะซื้อเค้กเพียงสองชิ้น หากเค้กราคายี่สิบห้าบาท นาย เอ จะซื้อเค้กเพียงแค่หนึ่งชิ้น ซึ่งสอดคล้องกับกฎของอุปสงค์มีไว้ว่า หากราคาสินค้าถูก ความต้องการซื้อจะมีมาก ดูสังเกตใน E นะคะ เค้กห้าบาทซื้อห้าชิ้น แต่หากราคาสินค้ามีราคาแพง ความต้องการซื้อก็จะน้อยลง อย่างอันเนี้ยเค้กราคายี่สิบห้าบาทใน A ซื้อเพียงแค่หนึ่งชิ้น ถ้าห้าบาทซื้อถึงห้าชิ้น ถ้าสูงกว่ายี่สิบห้าล่ะ ในนี้ไม่มีสเกล อาจจะเป็นสามสิบก็อาจจะไม่มีผู้ซื้อเลย อย่างนี้เป็นต้นนะคะ นักเรียนทบทวนและดูกราฟให้เป็นนะคะ นี่คือกราฟอุปสงค์ หรือกราฟของเส้นของผู้ซื้อ ความต้องการซื้อนั่นเองนะคะ เรามาสรุปกราฟเมื่อสักครู่อีกรอบนะคะ เมื่อสักครู่ครูอธิบายไปแล้วนะคะ แต่เราลองมาสรุปกันนะคะ จากกราฟแสดงให้เห็นปริมาณความต้องการซื้อของขนมเค้ก ณ ระดับราคาต่างๆในช่วงเวลาหนึ่ง เช่น ที่จุดของนาย A นะคะ จะเห็นว่าราคาของเค้กเนี่ย ยี่สิบห้า บาทต่อชิ้น ปริมาณความต้องการซื้อเค้กมีแค่หนึ่งชิ้นเท่านั้น แต่จุดของ D นี่เป็นไงคะ ปริมาณการซื้อเหลือ สิบ บาท จะซื้อขนมเค้กสี่ชิ้น ดังนั้นจะเห็นได้ว่าปริมาณความต้องการซื้อสินค้าจะเพิ่มสูงเมื่อราคาสินค้าลดลง แต่เมื่อราคาสินค้าสูงขึ้นปริมาณความซื้อหรือความต้องการซื้อก็จะลดลง สรุปได้ว่าปริมาณอุปสงค์ต่อสินค้าใดๆ มักมีความสัมพันธ์ในทางตรงกันข้ามกับราคานั้นๆ มีความตรงกันข้ามกัน ราคาถูกซื้อมาก ราคาแพงซื้อน้อยนะคะนักเรียน นักเรียนหลังจากเรียนกฎของอุปสงค์ไปแล้ว อันนี้จะเป็นกฎของอุปทาน นักเรียนอย่าสับสนนะคะ ในทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยถือว่าเป็นหัวใจหลักเลย จะเป็นอุปสงค์กับอุปทานนะคะ เมื่อสักครู่คุณหน่อยอธิบายในส่วนที่เป็นอุปสงค์ไปแล้ว อันนี้เราจะมาขึ้นอุปทานแล้วนะคะ นักเรียนตั้งใจฟังดีๆนะ จะได้ไม่สับสนนะคะ กฎของอุปทานมีไว้ว่า หากกับกำหนดปัจจัยอื่นๆคงที่ อุปทานหรือความ ต้องการที่จะเสนอขายสินค้าจะลดลงเมื่อราคาสินค้าถูกลงและอุปทานหรือปริมาณการเสนอขายสินค้าจะเพิ่มขึ้นเมื่อราคาสินค้าสูงขึ้นอันนี้ซึ่งตรงกันข้ามกับอุปสงค์เลยอุปทานคืออะไรคะนักเรียนทบทวนอีกรอบอุปทานคือเส้นความต้องการซื้อหรือเส้นของผู้ขายนั่นเองถ้าในมุมของคนขายในมุมของคนขายมีไว้ว่าหากราคาสินค้า ที่นำมาขายมีราคาเพิ่ม หรือได้กำไรมากสินค้าชนิดนั้น จะทำให้ผู้ขายเนี่ยนำมาขายเยอะแต่ในทางตรงกันข้ามถ้าสินค้านั้นราคาถูก ผู้ขายก็จะนำสินค้านั้นมาขายน้อยลงนะคะอันนี้คือกฎของอุปทานนะคะซึ่งซึ่งแปรผันไปในทางเดียวกันนักเรียนอย่าสับสนนะคะ ครูหน่อยหาตารางของอุปทานมานะคะมาให้นักเรียนดูเปรียบเทียบนะคะลาตารางแสดงความสัมพันธ์ระหว่างอุปทานและราคาของสินค้าตารางมีสอง สองไม้บรรทัดนะคะข้างบนตารางข้างบนจะเป็นราคาไก่ทอด มีหน่วยเป็นบาทต่อชิ้นอีกแล้วนะคะเมื่อสักครู่เราเรียนอุปสงค์ไปเป็น ขายอะไรนะคะขนมเค้กใช่ไหมอันนี้เป็นขายไก่ทอดนะคะอุปทานเป็นขายไก่ทอดปริมาณในการเสนอขายต่อชิ้นเรามาดูกันเลยค่ะว่าแตกต่างจากอุปสงค์อย่างไรนะคะราคาไก่ทอดห้าบาท คนขายจะนำมาขายสิบชิ้นนะคะ แต่ถ้าไก่ทอดราคาสิบบาทคนขายจะนำมาขายยี่สิบ ชิ้นนะคะแต่ถ้าราคาสิบห้าบาทจะมาขายเท่าไหร่คะสามสิบ ถ้าไก่ทอดราคาชิ้นละยี่สิบจะมาขายทั้งหมดสี่สิบชิ้นนะคะถ้าราคาไก่ทอดนะคะยี่สิบห้าบาทต่อชิ้นผู้ขายจะนำมาขายถึงห้าสิบชิ้นกันเลยทีเดียวนักเรียนดูกราฟให้เป็นนะคะ จะได้ไม่สับสนนะคะ ต่อไปเป็นกราฟของอุปทานนะคะนักเรียนหลังจากที่เมื่อกี้ดูตารางไปแล้วก็จะมาเขียนเป็นกราฟ เขียนคล้ายๆกับอุปสงค์เลยแต่เส้นของอุปทาน จะขึ้นตรงกันข้ามกับอุปสงค์นะคะนักเรียนดูเปรียบเทียบกันได้ทีหลังนะคะอ่ะแนวตั้งก็จะเป็นราคาไก่ทอดมีตั้งแต่ห้าบาทสิบบาทสิบห้าบาทยี่สิบบาทและก็ยี่สิบห้าบาทแนวนอนก็จะเป็นปริมาณการขายไก่ทอดต่อชิ้นต่อวันมีตั้งแต่สิบชิ้นยี่สิบชิ้นสามสิบชิ้นสี่สิบชิ้นและห้าสิบชิ้นนะคะ ถ้า ไก่ทอดชิ้นละห้าบาทมาเอามาผู้ขายจะมาขายแค่สิบชิ้นดูเปรียบเทียบนะคะแต่ถ้าไก่ทอดราคายี่สิบห้าบาทเนี่ยนายอีจะมาขายเป็นห้าสิบชิ้น จากกราฟนี้นะคะ สรุปได้ว่าหากราคาของสินค้า มีราคาสูงขึ้น ผู้ขายจะนำมาขายในปริมาณที่มากนะคะ หากราคาสินค้านั้นมีราคาถูก ผู้ขายก็จะนำสินค้านั้นมาขายในปริมาณที่น้อย ซึ่งแปรผันไปในทางเดียวกันนะคะ แต่อุปสงค์เป็นยังไงคะ ตรงกันข้ามนะคะ นักเรียน หากไม่เข้าใจเดี๋ยวย้อนไปดู คลิปต้นใหม่นะคะ นักเรียน ค่อยๆดู ค่อยๆศึกษาไปนะคะ ดูรอบเดียวไม่เข้าใจก็ดูหลายๆรอบนะคะ นักเรียน ต่อไปดูปัจจัยที่มีอิทธิพลต่ออุปทาน อุปทานคืออะไรคะนักเรียน ครูต้องย้ำหลายๆรอบนะ เดี๋ยวนักเรียนจะสับสน อุปทานคือความต้องการขายหรือว่าเส้นของผู้ขายนั่นเองนะคะ หนึ่ง ราคาสินค้าและบริการ หากราคาถูกเป็นยังไงคะ ปริมาณการเสนอขายจะลดลง หากราคาสินค้าแพง ปริมาณการเสนอขายจะเพิ่มขึ้น ปัจจัยตัวที่สองนะคะ ราคาปัจจัยในการผลิต เช่น หากคุณครูหน่อยนะคะ เป็นผู้ผลิตบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปออกมาขาย แต่วัตถุดิบที่ใช้จะทำมาจากแป้งสาลี ถ้าแป้งสาลีมีระดับราคาสูง นั่นหมายถึงคุณหน่อยต้องลงทุนสูง ปริมาณการผลิตของคุณหน่อยในการผลิต บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก็จะลดลง เพราะว่าต้นทุนสูง ต้นทุนสูงเกิดอะไรขึ้นคะ เกิดกำไรน้อยนะคะ ถ้าเราขยับราคาขึ้นไปผู้ซื้อก็ไม่ซื้อเพราะแพง อันเนี้ยคุณหน่อยก็อาจจะผลิต เอ่อ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยในปริมาณที่ลดลงนะคะ เป็นต้น อันนี้คือตัวอย่างคร่าวๆนะคะ เกี่ยวกับราคาปัจจัยในการผลิตหรือต้นทุนในการผลิตนั่นเองค่ะ อ่า ต่อไป คือเทคโนโลยีนะคะ เทคโนโลยีมาช่วยนะคะ ทำให้มีความทันสมัยและรวดเร็วในการผลิต แต่เราก็จ่ายต้องจ่ายต้นทุนในการผลิตที่มันสูงขึ้น เช่น เมื่อก่อนในการทำการเกษตรกว่าจะได้ข้าวมาเนี่ย เราใช้วัวใช้ควายในการไถนานะคะ กว่าจะได้ข้าวมานะคะ แต่ เอ่อระยะเวลาในการทำคือนานนะคะ แต่ทุกวันนี้มีไงคะ มีเครื่องทุ่นแรง มีเทคโนโลยีเข้ามาช่วย มีรถไถ รถอะไรแทนอย่างเงี้ยนะคะ การทำงานจึงรวดเร็วขึ้น แต่ชาวนาก็เสียต้นทุนในการเอ่อผลิตข้าวหรือทำข้าวมาเนี่ย ก็ต้องหักในส่วนที่เป็นเอ่อต้นทุนทางด้านเทคโนโลยี อันนี้ก็ต้องบวกเพิ่มไปกับในราคาข้าว อันนี้ก็เกี่ยวเนื่องด้วยว่าเป็นเอ่อต้นทุนในการผลิตของอุปทานนะคะ ซึ่งเราต้องมาบวก บวกกับการผลิตสินค้าชนิดใดชนิดหนึ่งที่เราผลิตขึ้นมานะคะ จบบทเรียนแล้วนะคะ นักเรียนเป็นอย่างไรบ้างคะ สับสนหรือเปล่าเรื่องอุปสงค์หรืออุปทาน ถ้าสับสนนะคะ นักเรียนดูคลิปคุณครูนะคะ หลายๆครั้งดูทบทวนนะคะ อุปสงค์คือความต้องการซื้อกฎของอุปสงค์คือ หากราคาสินค้ามีราคา ถูกหรือลดลงปริมาณความต้องการซื้อจะมาก หากราคาสินค้ามีราคาเพิ่มขึ้นหรือแพงขึ้นปริมาณการซื้อก็จะลดลงนะคะ แปรผัน ตรงกันข้ามนะคะ คือตรงกันข้ามกันนะคะ ส่วนอุปทาน อุปทานหมายถึงเส้นของผู้ขาย เส้นของการเสนอขายนะคะ กฎของอุปทานมีไว้ว่าหากราคาสินค้าเพิ่มขึ้น ปริมาณการขายก็จะเพิ่มขึ้น หากราคาสินค้ามีราคาลดลง ปริมาณการขายก็จะลดลงนะคะ ซึ่งเป็นไปในทางเดียวกันนะคะ ทบทวนหลายๆครั้งนะคะ ค่ะ จากนั้นมาดูดีกว่าว่าชั่วโมงนี้ครูมีงานอะไรให้นักเรียนทำนะคะ คำสั่งให้นักเรียนเขียนความหมายของอุปสงค์และอุปทาน และกฎของอุปสงค์และอุปทาน ทำลงสมุดวิชาสังคม พร้อมถ่ายภาพส่งคุณครูด้วยนะคะ อ่ะ สรุปแล้วงานมีเขียนข้อที่หนึ่ง ความหมายของอุปสงค์คืออะไร ข้อที่สอง ความหมายของอุปสงค์คืออะไร ข้อที่สาม กฎของอุปสงค์คืออะไร และข้อที่สี่ กฎของอุปทานคืออะไร ทั้งหมดทั้งมวลนี้งานที่คุณครูให้ไม่ยากเลยนะคะ เพราะว่ามีอยู่ในคลิปการสอนของคุณครูนะคะ ให้นักเรียนทบทวนให้เข้าใจเพื่อที่จะตอบคำถามและก็ทำชิ้นงานออกมาได้นะคะ อย่าค้างงานกันนะคะ ตั้งใจทำงานกันทุกคนและช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ